ท่านผู้ชมคะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่วัดเซกาเจติการาม พระอารามหลวง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โดยสนับสนุนงบประมาณและดำเนินการติดตั้งหลอดประหยัดพลังงานชนิด แอล อี ดี นะคะ เพื่อใช้เป็นไฟที่จะส่องสว่างในโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยว ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
นายศุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมเป็นเกียรติ ณ วัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดทำโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยสนับสนุนงบประมาณ และดำเนินการติดตั้งหลอดประหยัดพลังงานชนิด แอล อี ดี เพื่อใช้เป็นไฟส่องสว่างในโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าแล้ว ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดภาวะโลกร้อน สำหรับวัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง จังหวัดบึงกาฬ PEA ได้ดำเนินการปรับปรุงและติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่าง โดยเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าเป็นหลอดประหยัดพลังงาน แอล อี ดี จำนวน เจ็ดสิบเก้า ดวงโคม รวมทั้งติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สาม กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบหก หน่วยต่อปี คิดเป็นค่าใช้จ่ายที่ลดได้ หกหมื่นสามร้อยแปดสิบห้าจุดหกศูนย์ บาทต่อปี และสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ แปดจุดสองสามสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี